ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค ผัสสายตนะสูตร แปดสิบห้า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่ทราบชัด ความเกิด ความดับ คุณ โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งผัสสายตนะหก ตามความเป็นจริง พรหมจรรย์อันเธอไม่อยู่จบแล้ว เธอเป็นผู้ไกลจากธรรมวินัยนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุรูปหนึ่งได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เป็นผู้ฉิบหายในศาสนานี้ เพราะข้าพระองค์ไม่ทราบชัด ความเกิด ความดับ คุณ โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งผัสสายตนะหกตามความเป็นจริง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูกระภิกษุ เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน เธอพิจารณากายว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเราดังนี้หรือ หาไม่ได้พระเจ้าข้า ดีละภิกษุ ในข้อนี้การที่เธอพิจารณาเห็นกายด้วยอาการอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ดังนี้ จักเป็นอันเธอเห็นดีแล้วด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริง นี้แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์ การครั้งหนึ่งถึงผ่านนานล่วงวัด ไม่ทราบชัดภิกษุใดทูลไต่ถาม ท่านอานนท์เพียงเล่าเคล้าสงความ ภิกษุตามทูลต่อหน่อพุทธองค์ ขอกราบทูลบุญธรรมนำหน่อไทย ข้าบาทไร้วินัยธรรมนำศาสตร์ส่ง คงฉิบหายในศาสตร์พุทธองค์ จิตจำนงประสงค์อยู่สู่แจ้งใจ ความเกิดดับกับคุณบุญโทษนี้ อุบายชี้เครื่องสลัดขัดสู่ให้ อายตนะจะสู่ออกรู้นอกใน เห็นความไร้ให้ห่างทางพรหมจรรย์ ความไม่รู้สู่ทางห่างเกิดดับ ทางมืดลับอายตนะข้าองค์นั้น อุบายธรรมนำสู่มิรู้ทัน ความจนนั้นปัญญาหารู้มี ดูกระภิกษุทั้งหลายให้ กายนั้นได้ไม่เที่ยงหรือเที่ยงนี่ กายนั้นอยู่สู่เราเนาแท้มี กายนั้นที่นี่เราเอาหรือไร กายนั้นอยู่สู่เนาเราที่เห็น กายนั้นเป็นเช่นเอาหาเราไม่ กายนั้นอยู่สู่ตัวตนของเราใด กายนั้นไม่ใช่ตัวตน วนเสื่อมธรรม กายนั้นอยู่สู่เห็นเป็นไม่เที่ยง กายนั้นเพียงเคียงสู่อยู่ถลำ กายนั้นอยู่สู่เคียงเพียงสู่ธรรม ข้าบาทนำธรรมองค์ตรงตามจริง ดีแล้วละภิกษุรู้อย่างนี้ ทำเห็นดีมีปัญญาพารู้สิ่ง ทำเห็นแจ้งแห่งเธอตามเป็นจริง ทำในสิ่งที่สุด หยุดทุกธรรม